มาออกแล้ว ขณะนี้ สุกาแลนด์เป็นตัวนำรักบริสุทธิ์เป็นตัวที่สอง ขวัญถุงที่สาม ออคิดควีนที่สี่ บิ๊กโฟที่ห้า ที่โค้งไปสามสุกาแลนด์เป็นตัวนำรักบริสุทธิ์เป็นตัวที่สอง บิ๊กโฟที่สาม ออคิดควีนที่สี่ขวัญถุงที่ห้าต่อไปเป็น ที่โค้งไปสิบออกทางตรง สุกาแลนด์เป็นตัวนำ ออคิดฟีนเป็นตัวที่สองบิ๊กโฟที่สาม คราวนี้บิ๊กโฟเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำคู่กับ ออคิดควีน นี่ออคิดควีนเป็นตัวนำคู่กับบิ๊ก บิ๊กโฟ นี่บิ๊กโฟเป็นตัวนำคู่ออควีน มาออกแล้ว ขณะนี้ สุกาแลนด์เป็นตัวนำรักบริสุทธิ์เป็นตัวที่สอง ขวัญถุงที่สาม ออคิดควีนที่สี่ บิ๊กโฟที่ห้า ที่โค้งไปสามสุกาแลนด์เป็นตัวนำ รักบริสุทธิ์เป็นตัวที่สอง บิ๊กโฟที่สาม ออคิดควีนที่สี่ขวัญถุงที่ห้าต่อไปเป็น ที่โค้งปลายสิบออกทางตรง ซูเกอร์แลนด์เป็นตัวนำ ออคิดฟีนเป็นตัวที่สองบิ๊กโฟที่สาม คราวนี้บิ๊กโฟเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำคู่กับ ออคิดควีน นี่ออคิดควีนเป็นตัวนำคู่กับบิ๊ก บิ๊กโฟ นี่บิ๊กโฟเป็นตัวนำคู่ออควีน